สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันคือเก่าเนาะกับ Mae Joy Show นะคะเมื่อนี้แม่จอยสิพามาเบิ่ง มังคุดนะคะก็มีหลาย ๆ คนที่ถามเขามาที่เคยเห็นคลิปต้นมังคุดลงไปเนาะต้นนั้นมันเป็นต้นที่เพาะเม็ดนะคะ และก็ ตายไปแล้ว <laughs> เพราะว่าช่วงปีก่อนๆนะมันแล้งนะคะเนาะมันแล้งแห้งมันบ่มีน้ำ ที่สิมาลดนะคะ มันก็เลยตายไปแล้วตัวนั้นเป็นต้นสูงแล้วนะคะ เพียงแอวสำเอวเฮาเนาะ แต่ว่ามัน ยังบ่ออกดอกนะคะ แล้วก็สิมาอัปเดตให้ต้นนี้เนาะ เป็นต้นมังคุดที่เขา เสียบยอดนะคะ ถ้าใครสิปลูกเนาะ ลองซื้อต้นเสียบยอดมาปลูกนะคะ เสียบยอดหรือว่าเขา ต้นเอียงประมาณนี้เนาะถ้าเป็นต้นเพาะเม็ดมันสิใช้เวลาดนนะคะ กว่าสิออกผลผลิตให้เฮาเนาะต้นนี้นะคะ อย่างต้นนี้เป็นต้นเสียบยอดนะเห็นบ่คะเขาเจ้าเสียบยอดมานี่เห็นรอยเขาเจ้าเสียบบ่ นี่นะคะ เขาเสียบยอดมา ต้นที่เขาเอามาเสียบเนี่ยเขาอาจสิเพาะเม็ดแล้วเขาเอากิ่งมาเสียบยอดอีกทีนะคะ ที่แรกแม่จอยเห็นใน แม่จอยสั่งซื้อมาจากใน Shopee นะคะ Shopee เนาะ ต้นเสียบยอดเห็นรูปที่เขาโฆษณา มัน ต้นอยู่ในเข่งต้นน้อยๆนะคะ เพียงหัวเข่าเนี่ย กะออกลูกแล้วก็เลยลองซื้อมาปลูกนะคะ ซื้อมา อยู่ในถุงดำอะประมาณ3 เดือนนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ลงดินได้ประมาณ3 เดือน อันนี้เพิ่งมาลงดินเมื่อตอน ปีใหม่นะคะ มกราเนาะกะ รดน้ำแต่ว่าช่วงอยู่ในถุงดิถุงดำน่ะกะรดน้ำดูแลเอียงปกตินะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกเขายังไม่ได้เอาเขาลงดิน ก็คือทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้เขา แบบ คืออยู่ในถุงดำอ่ะมันก็รับสารอาหารได้บ่เต็มที่นะคะ พออยู่ในถุงดำ3 เดือน เอามาลงดินนะคะ ได้ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มแตกโชว์ตัวแตกออกมาน้อยๆน้อยๆนะคะ ก็คิดว่าเขาสิแตกยอด พอสักพักไปผ่านไปมาผ่านจากมกรามากุมภาแล้วมันบ่แม่นนะคะ เป็นดอกนะคะ เป็นช่อดอกเห็นบ่ ต้นน้อยๆนะคะ ติดดินเลยนะประมาณ นะ ครึ่งแขนประมาณแขนนึงนี่นะคะ แม่จอยก็ใส่ปุ๋ย15แต่ตอนที่เอามาปลูกนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างนะคะ ก็คือปลูกปกติ เพราะว่ากิ่งเนี้ยกิ่งที่เขาเอามาเสียบยอดที่เขาเอามาเสียบนี่มันเต็มที่แล้วเนาะมันแก่เต็มที่มันพร้อมที่จะให้ผลผลิตแล้วพอแม่จอยรู้ว่าเป็นดอกเป็นตาดอกแม่จอยก็ใส่ปุ๋ย สูตร15นะคะ สูตร15อาทิตย์ละครั้งให้เนาะบำรุงนะคะ ก็เริ่มก็มีแตก แตกยอด นี่ อันนี้คือยอดเนี่ย แตกยอดออกมาแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นตาดอก นี่ก็เริ่มมียอดมีหยังแตกออกมานะคะ Mae Joy ใส่ปุ๋ย 15 ปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ย 15 แล้วก็รดน้ำหมักจุลินทรีย์ รดน้ำหมักขี้หมู เอาขี้หมูใส่แน่นะคะ ถ้าไผปลูกแล้วมันบ่มีหมาก มันบ่ค่อยติดลูก ต้นใหญ่แล้วยังบ่ติดลูก ลองซื้อต้นที่แบบเขาเสียบยอดมานะคะ Mae Joy ก็ว่าสิสั่งซื้อมาอีกอยู่ Mae Joy สั่งในช้อปปี้นะคะ ยังบ่ แต่มันก็มีหลายร้านอยู่นะ เฮาก็อย่าเพิ่งไปสั่งหลาย เดี๋ยวจำชื่อร้านบ่ได้นะคะ Mae Joy ว่าสิเข้าไปสั่งอีกอยู่นี่นะคะ ถ้าไผปลูกแล้ว อยากเห็นผลผลิต อยากเห็นฝีมือในการปลูกของเจ้าของนะคะ แนะนำให้ซื้อเป็นต้นเสียบยอด ต้นตอน ต้นติดตาอิหยังก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอย่าซื้อต้นที่เพาะเม็ดมาปลูก เพราะว่ามันสิบั่นทอนจิตใจในการปลูก มันบ่ได้ผลผลิตจักเทื่อ มันก็สิเหนื่อยเนาะ คนเฮาปลูกเฮาก็อยากเห็นผลผลิตว่า เออ มันเป็นแบบใด มันให้ผลผลิตดีบ่ แต่ปีแรกอาจสิบ่ติดหน่วยหรือว่าสิติดหน่อยนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่ Mae Joy ปลูกแล้ว ต้นไม้อะ ถ้าปีแรกที่ออกดอก สิบ่ติดลูกหลาย สิติดแค่ลูกสองลูก สิมาติด สิมาดกให้ในปีที่ 2 หรือปีที่ 3 นะคะ อย่างเงาะ เงาะของ Mae Joy 2 ปีแรกออกดอกแต่บ่ยอมติดนะคะ 2 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ออกกำลังมาเลย ดอกกำลังมาดก แล้วก็ติดแน่นอนนะคะ หลังจากที่เขาออกดอกมาตุ่มๆ แบบนี้เนาะ ผลไม้อิหยังกะอย่า บ่ว่าสิเป็นส้มเป็นหยังกะอย่าที่เป็นไม้ผลนะคะ ให้พ่นแคลเซียมโบรอนเนาะ Mae Joy เคยมีคลิปพ่นแคลเซียมโบรอนให้อยู่นะคะ นี่ให้พ่นแคลเซียมโบรอนให้เขาทุก 1 อาทิตย์นะคะ เพราะว่ามันสิได้ติดผลให้เฮาเนาะนะคะ Mae Joy ก็พามาเบิ่งต้นมังคุดนะคะ ต้นเตี้ย <laughs> เตี้ยอีหลี เห็นว่าต้นเตี้ยๆ ออกมานะคะ แล้วก็เฮาต้องซื้อต้นแบบใดมาปลูก มันจั่งสิให้ผลผลิตไวเนาะ กะเป็นต้นเสียบยอด ติดตา ต้นตอนนะคะเนาะ อย่าซื้อต้นที่เพาะเม็ดมานะคะ บ่ว่าเป็นไม้หยัง เพราะว่ามันสิใช้เวลาเหิงขนาดเลยกว่ามันสิมาให้ผลผลิตนะคะ ถ้าใครอยากได้ผลผลิตไว ให้ซื้อต้นแบบเนี้ยแหละ แบบของ Mae Joy นะคะ นี่นะคะ นี่คือการปลูกต้นมังคุดให้ผลผลิตไวเนาะ ว่าต้องปลูกต้นแบบใดนะคะ บ่ว่าต้นไม้หยังกะอย่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งแค่นี้นะคะ สั้นๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่ง มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ มาเป็นกำลังใจให้ Mae Joy อยู่ตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัปเดตผลไม้หยังกะไว้ติด อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ กดการแจ้งเตือนไว้เนาะ ปีนี้นะคะ ที่เบิ่งๆ แล้วผลผลิต หลายอย่างอยู่นะคะ ผลไม้ที่ปลูกไว้ผ่านมา ระยะเวลาผ่านมา 3 ปีแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้สิให้ผลผลิตเกือบทุกๆสายพันธุ์ที่ปลูกนะคะ ทุกอย่างที่ปลูกเนาะ เดี๋ยวก็สิคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ